สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ เห็นส้มๆอย่างนี้จะเป็นใครไม่ได้ นอกจากหัวหน้าโจยเราอีกแล้วครับท่าน อ้าว ลอกสระอีกแล้ว <laughs> งานนี่มีแต่ลอกสระใช่ไหมมีแต่น้ำมีแต่ขี้โคลนใช่ไหมเนี่ย มีไหมปลาไหลอ่ะปลาน่ะ ฮะ มาตอนไหนผมไม่รู้เลยแต่หัวหน้าโจยโทรไปบอกเฮียสาว่าวันนี้ผมได้ลอกสระอีกแล้ว ผมก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวผมเสร็จธุระเดี๋ยวผมมาหา นี่ก็ประมาณบ่ายแล้ว ไม่รู้มาแต่เช้าหรือมาตอนเที่ยงตอนบ่ายน่าจะมาตั้งแต่เที่ยงนะ มีปลาไหมเนี่ย ฮะ ข้างล่างดินแข็งหรือเปล่า ถ้าแข็งแล้วทำไมต้องปู ให้เจ้าส้มเช้งยืนด้วย เอาครับนี่แหละ ไม่ต้องทำอะไรหรอกวันๆงานนี่รับจ้างแต่ลอกสระเก่าอย่างเดียว ลอกอย่างเดียว โอ้โห ชอบเล่นขี้โคลนชอบเล่นน้ำตลอด หัวหน้าเรา ลอกยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวดูดิ โอ้ฝั่งนี้ก็ลอกแล้วนี่นะ ลอกเอาแค่นี้นะ ความลึกแค่นี้ หรือเอาเฉพาะขี้โคลนออก อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมาถึงก็เห็นหัวหน้าโจ้ยทำแล้ว ทำงานแล้วครับ ดูดิลอกแค่นี้แหละ นี่ ลอกเอาความลึกแค่นี้เหรอเดี๋ยวไปดูด้วยกัน มีปลาไหลหรือเปล่า ฮะ มันน่าจะมีนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาอีกแล้ว ดินสมองอีกแล้ว มีหน้าล่ะผมถึงว่าเอ๊ะทำไมหัวหน้าโจ้ยต้องปูทางให้เจ้าส้มเช้งยืนอยู่ตรงนั้นเห็นไหม เอาดินมาปูค่ะ โอ้ข้างล่างดินสมองอีกแล้ว ทำได้หมดทุกอย่าง ขอให้บอก จะสมองไม่สมอง ขอให้มาดู หน้างาน ถ้าบอกว่าทำได้ก็คือทำได้ฮะสำหรับหัวหน้าโจ้ยเรานี่ข้างล่างดินสมองอีกแล้วนะ โอ้โห นี่แหละไม่มีปัญหาหรอก ถ้าปูหนาๆเข้าไว้อะเอาไว้สำหรับยืนตักเนี่ย ยังไงก็ทำได้อยู่แล้วครับ แต่ถ้ายืนบนพื้นไม่มีอะไรปูเนี่ย มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์จม <laughs> ไม่ได้มีสิทธิ์ทำงานได้หรอกมีสิทธิ์จม โอ้ทำการลอกสระ นู่น แสดงว่าต้องมานานแล้วเนี่ย เพราะว่าเหลือแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวก็จะเสร็จแล้ว ไอ้ครู ปั้นไม่ได้หรอกดินอย่างนั้นน่ะ ต้องรอให้แห้งก่อนถึงจะมาปั้นให้เขา กองไว้แบบนั้นก่อนรอตากแดดก่อน มีสิทธิ์ก็แค่ล้วงนี่แหละแค่ลอกฮะ อ่ะ ดีกว่าไม่มี ดีกว่าไม่ได้ลอก ลอกแค่นี้ก็เอาฮะ โอ้โหดูร่องรอย หญ้าเยอะนี่แหวกหาหมดนะ สงสัยต้องได้ปลาไหลแน่ดูสภาพบ่อแล้ว น่าจะได้นะ ในมุมมองความคิดผมอะ สภาพบ่อแบบนี้ อ้าวนี่ทีมงานรถหกล้อดำของหัวหน้าโจยก็วิ่งด้วย นู่น คันนั้นเล็ก ไม่ใช่เล็กสิน่าจะเป็นตาต้าเป็นผู้ขับ เอาถึงไหม โอ้ <laughs> โอ้ยชีวิตนี้เนาะชีวิตนี้ รู้ไหมเมียผมเริ่มบ่นแล้วนะ บ่นเรื่องอะไร เสื้อผ้าเปื้อนทุกวัน ไอ้เปื้อนไม่ว่าหรอกบอกว่ากลับมาปุ๊บให้แช่ไว้ ให้แช่เสื้อผ้าไว้มันจะได้ ซักออกง่าย ถ้าไม่มีขี้คราบขี้โคลนนะ ไอ้ผมไม่รู้หรอกตกเย็นมาผมก็ถอดใส่ตะกร้าแหละไอ้คนซักก็ซักไปบ่นไป <laughs> เปื้อนทุกวัน โอ้ยไก่จริงๆนะ แต่โดนปะปลายฮะโดนปะปลาย ไม่โดนเต็มๆเหมือนเมื่อวานเมื่อวานนี้เต็มๆเหมือนกัน นี่ คันนี้เจ้ารถของโคยฮะ ขี่ผ่านไปแล้ว ทุกวันนี้ทำสองงานเลยนะ หัวหน้าโจ้ยนี่จะล่อ ตะเวนทำงานเดี่ยวครับลอกบอ เขาทุกบอแหละลอกบอครับอีกคันหนึ่งอีกชุดหนึ่งก็วิ่งดินครับทำสองชุดเลยบริษัทหัวหน้าโจย เอมันมีถังเลยสีฟ้าด้วย มันน่าจะมีอะไรสักอย่างนะ หรือว่าได้ปลาถึงมีถังไอ้นี่ เดี๋ยวไปดูกันครับ ว่ามีปลาไหม ถ้าไม่มีปลาคงจะไม่ใส่ก็ไม่มีถัง ถ้าไม่มีปลาคงไม่เอาถังมาหรอก เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ย ไม่ได้สังเกต โอ้ โห ปลาไหล อึงแล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้โหนี่ปลา โอ้ นี่มันพ่อปลาไหลหรือเปล่าเนี่ย ใหญ่แท้ ฮะ ใหญ่จริง
ไปโบนั้นเขาได้เกือบ2 กิโลอ่ะ
ไปลอกอ๋อนี่อ๋อเสร็จแล้วบนนั้นเสร็จแล้ว
ตรงนั้นเสร็จแล้วก็เลยเตลิดมาทำอยู่นี่
โอ้แสดงว่าวันนี้ไปลอกบอมาแล้วบอหนึ่งเสร็จมาแล้วนี่บอที่สองครับผมของวันนี้ โอ้หัวหน้าโจ้ยบอกว่า บ่อที่ผ่านมานี่เกือบ2 กิโลเลยว่างั้น ได้ปลา บ่อนี้เห็นเท่าที่เห็นแหละ มีแต่ปลาไหลกับปลาเหมือนกันมีอึ่งต่างหาก ได้กบ ได้ปลาไหลไหม ได้ปลาไหลไหม
ปลาไหลได้ประมาณเกือบ2 โล
ที่นู่นนะบ่อที่ผ่านมานะ
ใช่
โอ้โหนี่โคตรใหญ่
นี่เอาไปผัดเป็ดไหมล่ะ
ไม่เอาดอกเอาเถอะ
เอาไปวะ
เอาเลยเอาเลย แล้วไอ้นู่นใส่ไปล่ะ
ใคร อ๋ออันนั้นให้เจ้าของ
เจ้าของ โอ้ใหญ่จริงๆ หัวเนี่ยเอาเขาหน้าเอาหน้าเขาหน้านะ ฮะ เดสเมโอ้โหเดสมอเร่นะ นี่ใกล้เสร็จแล้วเลย
ใช่เรือฝั่งนู้น ดูขึ้นแค่นั้นเอง
อ๋อฝั่งนู้น
ลอกแต่พวกหญ้าออก เจ้าเอ้ยมาเดินลงไปนั่นเลย
เกือบจมเลย
มันก็เชิงไม่จมหรอกแต่ ดินมันเละข้างล่างไงมัน
กระเพื่อม
กระเพื่อมไง
ดินกระเพื่อมสุดยาก อ่ะ ลงมาคุยกับผมแป๊บหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปทำงานต่อครับ บอกว่าเสร็จตัวนี้ก็จะเข้าบ้านแล้ว ได้พักผ่อนสักที วันนี้ นี่เป็นบ่อที่2แล้วนะสำหรับวันนี้ฮะ บ่อที่แล้วก็ลอกเหมือนกันแต่ไม่ใหญ่ขนาดนี้ได้ปลาไปมาเกือบ2 โล บ่อนี้ก็ได้ปลาไหลได้อึ่งก็ได้ปลาที่ใส่ในถุงพลาสติกก็แหละ ผมไม่ได้เปิดดูว่ามีปลาอะไรมั่ง โอ้ตาย <laughs> รับงานลอกบ่อลอกสระอย่างเดียวเลยหัวหน้าโจยนี่ ไอ้ขี้เป็นน้ำเป็นขี้โคลนนี่ชอบจังเลยนะ แต่แกลอกบ่อไหนบ่อนั้น ได้ปลาตลอดได้กับข้าวไปตอนเย็นตลอด เปรียบเสมือนประหยัดไปในตัวประหยัดค่ากับข้าว โอ้ปลาไหลตัวเบลเลอร์ กินกันได้ 2-3 คนแบบอิ่มเต็มที่เลยนะ ได้สบายเลย ให้ผมบอกว่าไม่เอาเอาเถอะ เกรงใจคนเขาหาปลาแต่หัวหน้าโจ้ยเรื่องนี้เขามีน้ำใจนะ ไม่เคยขี้เหนียวขี้ทีฮะ ถ้าลอกได้ปุ๊บมีปลาเนี่ยถ้าผมมาถ่าย YouTube เนี่ย แกจะให้ผมประจำแหละ จนผมบางทีก็เกรงใจไม่อยากจะเอาบางทีก็ซื้ออะไรมาแลกเปลี่ยนกัน อย่างน้อยก็ได้ค่ากับข้าวประหยัดไปอีก ดูดิ เจอแต่งานลอกบ่อ ไอ้ลอกบ่อไม่เท่าไรหรอกไอ้เจอดินสมองด้วยดิ ต้อง save ตัวเองด้วย ผมถามว่าเมื่อไหร่จะเอาเจ้าปีศาจออกอีกล่ะ FC เขาชอบว่าทำไมมันเร็วจัง ผมว่าต้องไปจูนอะไรสักอย่างแน่ เจ้าปีศาจอะเมื่อวานเนี้ยเร็ว ไวผิดปกติ เมื่อก่อนไม่เคยเห็นขนาดนี้ไง เหมือนรถใหม่ๆเลยอะมาใหม่ๆเลยฮะเจ้าปีศาจเมื่อวานถ้าใครได้ดูคลิปของบุญรอดนะ จะรู้เลยว่าไวเร็วมากเลย ผมว่าต้องไปแอบจูนกล่องอะ ไม่จูนกล่องก็ เช็คระบบไฟใหม่อะ ให้ไฟมันเดินสะดวกครับ รถใหม่ๆทุกวันนี้ เกี่ยวกับระบบไฟเยอะนะถ้าไฟเดินดีนี่โอ้โหเร็ว เกือบจะทุกคันแหละถ้าไฟดีๆนะ ไฟไม่สะดุดนี่รถจะเร็วเลย สงสัยจะหมดแล้วครับ ปลา แหวกมาจนเนี่ยเห็นไหมหญ้าเยอะมากอไว้เต็มแล้ว คงจะไม่มีอีกแล้ว ส่วนงานตัวนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้ฮะ เนี่ย มาถึงตรงมุมนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว เกือบจะไม่ทันพอดีผมไปธุระต่างจังหวัดเพิ่งกลับมาฮะ ไปตั้งแต่เช้าเพิ่งกลับมาฮะ เดี๋ยวจะกลับไปดูเจ้าก้านยาวอีกเนี่ยรีบมาทางนี้ก่อนกลัวทางนี้เสร็จก่อน เดี๋ยวจะกลับไปดูเจ้าก้านยาวครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่า สวัสดีครับ